ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับเป็นรายการของคุณผู้ชมเช่นเดิมครับผมมารายงานตัวอีกแล้วนะครับสองทุ่มตรงครับทางช่อง ไอ เอ็น ที วี ที วี ดี ครับวันนี้นะครับเทปรายการของเรานั้นผมก็ยังจะอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองนะครับไปดูประวัติกันนิดหนึ่งนะครับไปดูวิถีชีวิตจริงๆนะของพี่น้องเกษตรกรนะคือพี่กรกนกซึ่งเคยออกอากาศกับเราไปในเทปมังคุดไปแล้วนะครับแต่วันนั้นเนี่ยนะครับเอาพัดร้อยนะครับไปฉีดกับเห็ดด้วยนะครับเห็ดเนี่ยต้องบอกตรงว่าเห็ดที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากผลนะครับผลปาล์มนะฮะแล้วเอาไปทำที่ฟาร์มแล้วเห็ดที่ออกมาก็ได้เห็ดที่สมบูรณ์เลยทีเดียวครับสำหรับนะครับการใช้พัดร้อยกับนะครับผลปาล์มหรือทลายปาล์มนะฮะเอาไปฉีดพัดร้อยด้วยนะฮะแล้วผลที่ออกมาคือเห็ดเป็นเห็ดฟางนะฮะจะสมบูรณ์แล้วก็วิถีชีวิตของเกษตรกรที่นั่นเป็นอย่างไรแล้วก็วิถีชีวิตจริงๆของเกษตรกรเป็นอย่างไรพี่กรกนกจะเป็นคนเล่าให้เราฟังทั้งหมดนะฮะในรายการของเราในวันนี้แต่ว่าต่อด้วยนะครับเป็นรายการที่ น้องโบนะฮะเคยไปถ่ายทำมานะครับกับทีมงานรุ่นก่อนๆนะครับกับเคสนะครับพริกน้ำท่วมนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าเอาไปใช้กับนะฮะข้าวโพดด้วยนะครับเห็นบอกว่าได้ผลมากเลยยาวก็ต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากจบพี่กรกนกแล้วคุณผู้ชมก็ตามต่อเนื่องไปด้วยของเคสน้องโบได้เลยนะครับที่ภาคสนามกันเลยนะครับวันนี้รายการเกษตรจรนำเสนอสองเคสด้วยกันรวบไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในช่วงสุดท้ายนะครับไปดูเคสพี่กรกนกก่อนกันแล้วกันแล้วก็ตามด้วยน้องโบครับ อันนี้ทำเห็ดที่ทำมานานยังคะนี่
ทำมาประมาณห้าหกเดือนแล้วจ้ะ
เหรอห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
เหรอ
มันก็รายได้มันก็พอใช้ได้ แต่มันเพิ่งมาพลาดนี่แหละ
พอใช้ได้ เพิ่งมาพลาด
<laughs> ถึงมาพลาดนี่แหละหมายงั้นเล่าเล่านึงก็คือว่าต้นทุนสามพันกว่าบาท
อืม
กำไรจะได้หมื่นหนึ่งหมื่นสามมันได้อยู่แล้ว
อืม เหรอเก็บมาตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยเห็ดเนี่ย
นี่เฮ็ดเก็บตอนตอนไหนสองโมง
ไหน
วันเนี้ย
เนี่ย
ประมาณสองโมงนะ เก็บมาวางไว้
สองโมงเช้าเหรอ
สองโมงสองโมง
กี่วันเก็บที
เก็บทุกวัน
ได้ทุกวันถือว่ารายได้นี่ได้ทุก
เก็บทุกวัน
เช้าเช้าเย็น
วันนะ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
เก็บทุกวันเลย
ค่ะ
เหรอ
ถ้าถ้าเขาดกๆนะออกเต็มที่สม่ำเสมอเขานะ
เก็บทุกวัน
อืม
เช้าตีสี่ครึ่งเก็บละ
อืม ตีสี่ครึ่ง
อ่าแล้วพอแปดโมงกว่าถึงเก้าโมง
อืม อืม
ยันเย็น
อืม
คนตัดก็ตัดไปคนเก็บก็เก็บไป
อ๋อ
บางทีรอบสามทุ่มยังมีอีก
อืม
ได้ทุกวันเลยแหละ
คือถ้าถ้าพูดถึง
ถ้าถ้าเขาเต็มที่เขานะเขาดกนะ
ถ้าเป็นกระบวนการทำเห็ดนี่คือถ้าเกิดเริ่มต้นเลยเนี่ย เราไปเรามาเริ่มต้นจากอะไรไป ต้องมาปลูกเพาะเรือนก่อนต้องคือสร้าง
คือ
เพาะเรือก่อน
โรง
เราต้องมีโรงเรือนก่อน
โรงเรือนก่อนใช่ไหม
โรงเรือนก่อนโรงเรือนมาก่อนแล้วก็ทำแผงเหมือนอย่างที่เขาไปเห็นนะ
อ่า อ่า อ่า
ทำชั้นวาง
ทำชั้นวางเป็นชั้นชั้น
ใช่เป็นชั้นวาง
อ่า
กรุผ้ายางให้มิดชิด
อืม แล้วเราต้องจำเป็นต้องมีความรู้ต้องอะไรไหมหรือว่า
มีมีมี
มี
มี
ไปเรียนใช่ไหม
ต้องมีต้องมีไม่
มีมีต้องไปดูเขา
เสียค่าเรียนไหม
ต้อง ไม่เสียค่าเรียน
ไม่ต้อง
เหรอ
ก็ก็เราไม่ได้ไปเสียค่าเรียนเรา
ไปดู ไปดูไปช่วยไปช่วยเขาไปดู
ไปดูเขา
เราต้องเอาตัว
เขา
อ๋อไม่
เองเนี่ยไปฝึกฝนกับคนที่เขาทำก่อน
อืม
ในหมู่บ้านเนี่ยนะอืมเขาเคยทำอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ เราเพื่อเขาทำอยู่ก่อนแล้วแล้วเราก็ไปช่วยเขาฟรีๆไม่มีค่าแรง
อืม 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 ไม่มีค่าแรง
ต้องการวิชา
ต้องการวิชาเออ เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าง่ายๆว่าเหมือน
เชื่อไหมหนูไปช่วยเขาทำมาหนูไม่ได้ขายเพื่อนนะหนูไปช่วยเขาทำมาทั้งวันนะน้ำเขาก็ไม่มีให้หนูกิน
ครูพักรักจำ อืม เหรอก็ถือว่าเป็นค่าครู
ทดสอบไง
ทดสอบ ทดสอบความอดทนของเกษตรกร
โอ้ ย
อืม
ยังดีนะหนูเอาน้ำใส่รถไป
อื
หิวจัดออกมากินน้ำของเราเอง
ม เนาะ อืมคือเริ่มต้นวิถีวิถีเรียกว่าการทำเกษตรจริงๆแล้วตอนนี้คือถ้าพูดถึง ในในบ้านนี่ก็คือว่าไม่มีนา
ไม่มีไม่มี
ได้ทำนาไหมไม่มี
ไม่ได้ทำนาแล้วตอนนี้ไม่ได้
คือ
ทำแต่
ทำนา
ถ้าพูด
สวน
แต่ก่อนก็ทำทำตอนนี้มีแต่สวนอย่างเดียวไม่ได้
ถึงที่
สวน
ทำนาแล้ว
มีแต่สวนอย่างเดียวใช่ไหมนาไม่ได้ทำ
อย่างเดียว
นาไม่ได้ทำ หนูทำนาไม่ไหว
คือพอทำสวนเสร็จปุ๊บก็จะมีสวนผลไม้
ใช่
แล้วก็
กรีดยาง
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 กลางคืนก็ไปกรีดยาง
แล้วกลางคืนก็อ๋อกลางคืนขีดกรีดยาง
กรีดยาง
แล้วก็ตอนกลางวันอย่างนี้เราไม่ไปไหนก็
เนี่ย นี่แหละ
มีเห็ดละ
มีมีงานประจำของเรากันนี่แหละ
อืม เหรอ
ทุกวัน
ทุกวัน
นี่คือนี่คือการลงทุนในการเรียกว่าทำทำธุรกิจหมุนเวียนของครอบครัวเนาะ
หมุนเวียน หมุนเวียนอยู่ในครอบครัวจ้ะ
อืม
หมุนเวียนอยู่ในครอบครัว
เพราะถือว่าเป็นอาชีพที่อิสระ เราก็มองดูว่าเป็นอิสระ
คือไม่มีเป็นไม่มีใครเป็นนายเราเราเป็นนายของเป็นนายของตัวเองไม่ทำก็อด
ไม่มีใครเป็นนายแล้วอืม แต่ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้ามองมุมกลับมาก็คือว่าถ้า เอ่อมันมีโอกาสขาดทุน
มี
มีโอกาสได้กำไร
มี
มีมีมี
มี
ใช่ไหม
ได้ก็ได้เยอะ
ได้ก็ได้เยอะถ้าขาดทุนก็คือขาด
ขาดก็ขาดทุนไปเลย
ขาดไปเลย
แค่นั้นแหละประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยงวดเนี้ยก็หมื่นหนึ่งเนี่ยที่ไม่ออกเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือกำไรที่ขาดทุนฮะเนี่ยที่เห็น
อันนี้ขาดทุนเนี่ย
เอ้าเหรอ
อันนี้คือขาดทุนคือไม่เขาไม่ออกให้ไง
อืม อืม
เราลงทุนไปแล้วเขาไม่ออกให้ไงเขาออกมาแบบเนี้ยสภาพเนี้ย
เขาไม่ออกให้คือเห็ดเนี่ยเขาไม่เห็ด
ปกติค่ะเขาออกมาใช่
ธรรมดามจะเม็ดนั่นนี่นะ
เนี่ยเขาไม่ออกมา
ธรรมดาธรรมดา
อ่าอ่า
นั่นเนี่ย มันจะเม็ดใหญ่ไง
ถ้าเขาดีๆเนี่ย
อ่าอ่า
ไอ้เนี่ย
ไม่ละ
เม็ดใหญ่นะ
ดอกละขีดอะ
ดอกละขีดเลยเหรอ
เออเม็ดใหญ่นะ
ดอกละขีดอะ
ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านั้น
เหรอ
นี่
ใหญ่ดอกละขีดอะ
เหรอนั่นคือได้กำไรใช่ไหมอย่างนั้นนะ
กำไรอย่างนั้นนะกำไร
โง่เนี่ย
อ๋อ
มันเล่าหนึ่งเนี่ย
อืม
เราได้ประมาณสัก
อืม
สองร้อยสามสิบโลก็คือกำไร
ครับ อืม
เราไม่ต้องตีโล แปดสิบเราตีแค่โลเจ็ดสิบ
อือฮึ
แล้วแล้วสองร้อยสามสิบโลเนี่ยได้เท่าไหร่นั่นแหละ
ครับ อืม
ลองหารดูแล้ว อืมถ้าเราไปตีโลแปดสิบไม่ได้
อืม ครับ
คือว่ามันมีหกสิบแล้วก็มาพลาดบานบางนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีเห็ดเล็กหกสิบแล้วมีบางทีมก็มีเห็ดกลางเจ็ดสิบเห็ดใหญ่แปดสิบเนี้ย
อ่าฮะ อืม ครับถ้าเฉลี่ย
เราก็มาถัวเฉลี่ย
อย่างเงี้ย คนละราคากันเลยป่ะ
คนละราคาอันนู้นแปดสิบอันนี้ห้าสิบ
อ๋อเหรอ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็คือ
ห้าสิบ
แทนที่จะอัพขึ้นนะดาวลงเลย
ไม่อัพลง <laughs> อัพลง
อัพลงใช่ไหมเขาเรียกว่าดาวลงเลย
เออ
อันนี้อัพถือว่าราคาที่ปกติถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ อันนั้นราคาปกติ
อ่า
อ๋ออืม
อืมนั่นแหละ
เป็น
แต่ต่อทำมาก็มีเนี่ยชุดนี้แหละ
มีชุดนี้ที่ขาดทุนเนาะ
ชุดนี้แหละที่ขาดทุน
ลงทุนไปก็ได้ขาดทุน
แต่ก็ ทำใจได้ที่ได้เราก็ได้ลดเหลือ
ทำใจ อืม นอกจากเห็ดตรงนี้แล้ว เราก็ต้องไปทำในเรื่องของการเกษตรอย่างอื่นอีกด้วยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ใช่ก็เหมือนกับตัดยางตัดยางถามเมื่อเราไปกรีดยาง
อืม เป็นรับจ้างไหมหรือว่าของเราเองครับ
เป็นรับจ้างแต่ ในครัวเรือนเป็นของน้องชายอ่ะ
เป็นของน้องชายก็ถือว่า
คือมันแบ่งครึ่งไง
อ๋อ
มันไม่ใช่หกซีไงมันแบ่งครึ่งไง
ครับ อืมฮึ
ของตัวเองก็มียังตัดไม่ได้ไงที่สวนทุเรียนเกี้ย
อืม ลูกหลานก็มี ลูกหลานก็เยอะทำไมไม่หยุดอ่ะ
หยุดทำไมอ่ะก็เรายังทำได้อยู่นี่
เรายังทำได้ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าถ้าเราหยุด
อืม
แล้วลูกเขาไปทำเงินมาได้เขาให้เราก็จริงไปเที่ยวตลาดนั้นเจอเสื้อสวยๆสักตัวอยากจะซื้อ
อืม แต่ เราก็อยากจะซื้อ
เออแล้วจะเอาที่ไหนอ่ะจะขอลูกเหรอ
<laughs> จะขอลูกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
กินก็ยังกินเยอะอยู่ป้าก็ยังมากอยู่
อืม อืม
ได้ทำเองดีกว่ายังทำได้อยู่เนาะ
อืม อืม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 
ดิ้นรนกันไปก่อนทำไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็หันมาดูเรากันเองเนี่ย
ครับ อ๋อก็ถือว่าไม่จริงๆแล้วการทำเกษตรแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ลำบาก
ไม่ลำบากมาก
ไม่ลำบากเนาะ
เหนื่อยเป็นพักๆเนาะจริงๆบอกตรง
อืม แต่แต่ยังไงก็คือได้ว่าเราเราก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นเป็นเกษตร
ๆใช่
ที่ทำเกษตร
ใช่
อืม
เหนื่อยเหนื่อยตอนไหนที่เหนื่อยคือเหนื่อยจริงๆแต่ว่าเนี่ยพอมาถึงนี่บทนี้แล้วมันก็เบาแล้วมะ
ถ้า อืม
แต่เมื่อไอตอนที่เราปาล์มขึ้นล้านเนี่ยช่วงเนี่ยของฉันเนี่ยโอ้โหสุดๆเลย
อืมอืม เอาปาล์มปาล์มที่เป็นตัวนั่นนะ
เออเป็นก้อนๆน่ะ
เออไปก่อนๆนะ
ตักขึ้นจากบ่อแล้วใส่รถเข็นใส่ไปแหมพี่ไม่มาเมื่อวานถ้ามาเมื่อวานได้เห็น
อันนี้ก็ อืม ก็เหนื่อย ได้เห็นเลยใช่ไหมได้เห็นความหนักความเหนื่อยเลย
ได้เห็นหมดทุกอย่างเลยได้เห็นทุกอย่างเลย
เออ ได้เห็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
อืมเหงื่อทุกเม็ดได้เห็นด้วย
อืม เหงื่อเลยเนาะเออ
เมื่อวานน่ะ
ครับ ก็อย่างนี้ก็ถือว่า
มาวันนี้มันงานเบาแล้ว
งานเบาละแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มเนาะถ้ามองดูแล้วก็ถือว่าคุ้ม
ก็เห็นก็เห็นก็ได้ก็ได้เห็นได้ได้รู้ได้เห็นนี่แหละ
อืม อืม แล้ว
ต้องมาตอน
ต้องมาทำ
อืม
มังคุดสุกจะดี
นี่มันยังไม่มีสุกเลย
อืมอืม มังคุดสุกใช่ไหม
มันไม่มีสุกนะ
อ๋อมัน
มันไม่มี
เมื่อเมื่อไร
ไม่มี
เก็บ
มาอีกอะเมื่อไรจะสัญจรมาทางนี้
อืม
มันไม่มีเก็บมามาวางไง
เวลาเขา
อืมเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้ามา
ช่วง เออช่วงมังคุดสุกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านั้นมีเบอร์อยู่เดี๋ยวตอนมังคุดสุกเยอะๆอะมา
มังคุดสุกเนาะอืม เออถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยทำมานานละเรื่องมังคุดมังคุดก็มีเนาะมีสวนมังคุดมีสวนทุเรียน
มังคุดทุเรียน
ถ้าถามย้อนกลับไปในวิถีวิถีชีวิตของเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยอ่ากระบวนการทำการเกษตรเนี่ยผมถามนิดนึงว่าเคยพึ่งพาเคมีกันบ้างไหม
พึ่ง
พึ่งเหรอ
พึ่งไงเพราะว่าทำไม่มี
พึ่ง
สมมติ
เก็บ
ตอบตอบตรงๆว่ามี
ถ้าคุณพี่ผู้ชาย ถ้าสมมติว่าคือทำเกษตรตอนนี้ถ้าถ้านับย้อนหลังไปประมาณกี่ปีได้
มันก็ใช้เคมีมาตลอด
เหรอ
นี่แหละผึ่งไว้มาใช้พัดลอยเหมือนหลังนี่แหละ
มันใช้เคมีมาตลอดไง
ใช้เคมีมาตลอด
ตลอดเลย
แล้วแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้ารุ่นสมมติรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอะ เขาใช้เคมีไหมจำความได้ไหมตอนที่เราสมมติว่าถ้าถ้าเราย้อนกลับไปเป็นเด็กหรือวัยรุ่นนะฮะยังไม่ได้แต่งงานกันอะไรเงี้ย
มีรุ่นนั้นเขาก็มี
รุ่นนั้นเริ่มเริ่มใช้เคมีไหมตอนนั้น
มี
มีเหมือนกันใช่ไหม
เคมีรุ่นนั้นแรงเลยสิ
แรงด้วยเหรอ
ไม่ใช่แหละไม่ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ
อืมพอมาเดินพอตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงได้ย้อนกลับมาตอนนี้ที่เราทำกันอยู่ตอนเนี้ยเราก็มีเคมีเหมือนกัน
เคมีรุ่น มีมีน้อย
พึ่งเคมีมาเหมือนกันแต่น้อยแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นคือหนักเลยเหมือนกัน
น้อยส่วนน้อย นะ เนี่ยหลันทดเลยอะขาดทุนหลันทดเลยเนี่ย
อืม
แต่เห็ดนี่มัน หลอมนี่ขาดทุนแต่เราขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวอีกเก้าวันเราก็ได้แล้ว
อืม อืม
นะมันมาเร็ว
ก็ถือว่ามาเร็ว
มาเร็ว
คือเรียกว่า
ต้องเอามาเทินให้เร็ว
เอาเงินมาหมุนให้เร็วที่สุดอ่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
มามามาเงินมาเลย
เออเรียกว่ารายวันได้ยิ่งดีอืม
ใช่ แม่แต่บางทีอะค่ะค่ะเขาดีๆนะบางวันเราก็ได้ถึงวันละสี่พันกว่าบาทเนี่ยเห็ดเนี่ยค่าเห็ดเนี่ย
อืม เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ถ้าเขาดีๆนะ
ถ้าดีๆนะถ้าอารมณ์ดีๆนะอารมณ์ที่เขาออกมาให้เราดีๆใช่ไหม
ถ้าเขามาเราดีๆนะสี่พันกว่าบาทใช่ ใช่ใช่
ก็ได้วันละสี่พัน
ได้วันละสี่พันกว่าบาท
เนี่ยเนี่ยเนี่
เหรอ
ตกวันละสี่พันกว่าบาท
ยเนี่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 ย
อืม
แต่ถ้าว่าเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็วันละพันกว่าบาทเราก็ภูมิใจ
บายก็ระบาย
เราก็ภูมิใจละ
ละ ใช่
บาย
ภูมิใจละ แต่สี่พันกว่าบาทเนี่ยเราเหนื่อยเต็มกลืนเลยนะ
ใช่ไหม
เพื่อนบ้านนี้เท่าไรคนไหนดึงมาได้เราดึงหมด
เอามาตัด
แล้วนี่แล้วนี่จะเอาไปขายเมื่อไหร่ฮะเนี่ยตอนไหนตอนเย็น
เดี๋ยวไปตอนเย็นทำเสร็จก็ไป
เดี๋ยวก็ไปใช่ไหม อืม
และอีกอย่างหนึ่ง บางครั้งเราลุกขึ้นมานะ
อืม
จะไปตัดยางสักหน่อยให้เขาดูเราเห็ดเสีย โอ้โหเห็ดทำท่าจะแตกมันดอกจะปีอ่ะ
อ่ะ
โทรตามเพื่อนตีหนึ่งตีสองเอ้ยลุกขึ้นอาบน้ำเร็วนี่แหละรวยเหมือนกัน
เหรอ ตามอย่างเงี้ยเหรอ เอออย่างเงี้ยตัวตัวตัวเลือก
มาช่วยเก็บเห็ดก้อนเร็ว
มาช่วยเก็บเห็ดหน่อยมาเลยไหม
มาสิ
มาไหมมาใช่ไหม
ใครไม่มาก็ไปเอามอไซค์ไปรับถึงบ้าน
ไปรับมาถึงบ้านเลย
ต้องไปเอามาไม่งั้นเราทำไม่ทันไง
คือเห็นเห็นเห็นเงินละเห็นเงินละ
เห็นเงินแล้วแต่เราทำไม่ทันไง
ถ้าถ้าถ้าไกลกว่านั้นคือบาน
หมด
หมด
หมดอารมณ์เลยที่นี่
หมด แทนที่จะมีอารมณ์ที่กำลังจะจะเก็บเขาใช่ไหม เจอเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ย
โอ้
อารมณ์บานตามเห็ดเลย
ย
เพราะมันราคามันต่างกันจริงๆนะต่างกันเออต่างกันเนาะถ้าพูดอย่างเงี้ยแปดสิบกับห้าสิบ
ราคามันต่างกันเลยอ่ะ
อ่า
มันหายไปสามสิบบาทนะ
ก็เพื่อน เพื่อนเพื่อนเข้ามา
อืม
เพื่อนเข้ามาถึงอ่ะก็เห็นเห็ดบานอ่ะเขาบอกไงรู้มั้ย
อืม อืมอืม อย่างนี้เลย
เห็ดบานเห็ดแบบเนี้ยมันไก่บานได้ไหมถ้าสามมันบานมันแย่ปั๊บโอ้ยเจ้าทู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 
อ่าอ่า อ่า
อย่าเพิ่งเก็บมันแหมบานนะก่อนก็บอก
อ่า
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน ก็ทำไงได้เก็บไม่ทัน
ครับ อืม
แต่เราเห็ดเราไม่ได้ให้ใครเข่าได้ทุกคน
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องเพราะมันติดเชื้อ
ไม่ใช่ว่าใครเข่าได้ตรงเด็ก ติดเชื้อ
อืม
ไปปลุกเพื่อนเนี่ยมาช่วยเก็บมา
เชื้อโรคเข้าไป อืม
เฮ้ยมึงทำอะไรกันป้าทำอะไรกันอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูไปลาบ
อืม เออเออ
สั่งแบบนี้เลยนะ
เออเออคือบอกล่วงหน้าเลย
จริงๆบอกลงนาเลยมึงทำอะไรกันป้ามึงทำอะไรกันมึงอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวกูไปลาบบอกงี้เลยพูดกันแง่พูดกันตรงๆเลย
อืม อืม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  ครับครับ อืมให้เขียน
หนูเคลียร์นี่หนูเคลียร์นี่หนูจะยุ่งหนูจะยุ่งคุณลุงลูก
ให้ระบายสี อ่ะเขียนให้เขียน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 ให้น้าดูหน่อยอ่ะระบายให้น้าดูหน่อย นักเรียนเก่งต้องเขียนได้ ใช่ไหม นักเรียนเก่งต้องต้องต้อง
จะถามเพื่อน
นักเรียนก็ดื้อ
ระบาย
ถามอะไรเรียบร้อยอ่ะ
จัง
อืม ก็ถือว่าหัวแก้วหัวแหวน
โอ้ย
ยังมีคนหนึ่งผู้หญิง
ยังมีผู้หญิงเหรอ
โอ้ยนั่นน่ะตาก็
นี่ลูกลูกของลูกชาย
นั่นร้านปู
ลูกของคนที่เนี่ยนะที่
นี่
ใช่ใช่
บวชเนี่ยนะ
ที่บวช
ที่บวช
เหรออยู่ไหนอ่ะ
นะ อยู่อยู่ตรงหมาพุดแหละยายไปหมาพุดแล้ว
อยู่ อยู่มาพุทธมั้ง
อ๋อมาพุทธ
ยายไปมาพุทธ
ยายหมาพุดแล้ว
เหรอ
ทำงานอยู่นี่
อ๋อ
ทำงานอยู่อยู่ออฟฟิศกัน
อืม
บ้านไม่ต้องเช่าข่าวซื้อหมั่งเป็นบางมื้อ
ครับ นั่นไงฮะสุดท้ายก็คือตากับยายก็ต้องมาช่วยหา
ไม่ใช่เขามีผู้อุปถัมภ์
ก็มีผู้ประทับอยู่
เจ้านายเขาหาให้เราก็เลยต้องปล่อยเขาไปแต่เขาเป็นคนเล็กกันอ่ะ
อ๋ออ๋อ ก็ยังดีเนาะ
อืมก็ถือว่าเขาเอาเราไปช่วยช่วยเราเลี้ยง
บรรเทาเราไปได้ ใช่ไหมแต่ถ้ามาอย่างนี้อีกก็เออนะ
เอาหมด
เอาหมดแต่มาถ้าเกิดเขามาอยู่กับเราเราก็จำเป็น
โอ้ยแต่ปากดี ก็เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งเลี้ยงจนเลี้ยงลูกได้สองขวบสี่เดือนนะเขาก็เอาเข้าไป
ใช่ไหม เอาเอาไปใช่ไหม
อ่าเขาเลี้ยงได้ไง
อืม
คือก็ทำงานได้ไงครูรู้เรื่องไง
ครับครับ
มาถึงตาก็ไปสูบน้ำด้วยฉีดยาด้วยกลับมาตาขา ตาขา
อ้อนตา
พอตาคานปั๊บ
อืม
เหนื่อยไหมคะ
เหรอ
อืม
ทางนี้เหนื่อยสิตา มาหาพี่ชาก่อนนั่งพักเดี๋ยวหายเหนื่อย
เหรอหายไหมอย่างนั้นหายไหม หายเลยไหมความจริงเนาะอืม
อืม
ล้านนะ
หายเลย หลานรัก
สามขวบสามขวบสี่
ปากดี
ปากดี
ผู้หญิงปากดีนะ
ผู้หญิงปากหวานนะ
อ่า
สาขาเนี่ย
เพราะมันอยู่ในเมืองโดยพูดพ่อ
ครับ
พูดพ่อ
อืม
อยู่ในเมืองไง
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ
วาจาดีพูดพ่อ
อ่าเดี๋ยวนี้ไปไกลไหมฮะเนี่ย
ไม่ไกลจัด
ไม่ไกลใช่ไหม
ถ้าหลับอยู่แค่นี้ไง
หลับอยู่แถวนี้
มี
ดีนะถ้าเกิดไปไปไกลหน่อยก็ค่าน้ำมันอีกแล้วใช่ไหมนั่นคือต้นทุนอีกแล้ว
เออแม่ค้าเขาหลับอยู่ไกลๆแล้วเย็นๆเราไปให้
อ๋อ อืม
ไม่เคยใช้สื่อนี้มาเลย
ยังเก็บอีกหลอม
จะมีช่องทางอื่นทำทำอีกไหมเนี่ย
ฮะ
สมมติถ้ามีช่องทางอื่นอีก
โอ้ยหนูทำมาทุกอย่างแล้วขายหอยทอดผัดไทยขายโอเลี้ยงกาแฟหนูทำทุกอย่าง
เหรอ
ช่วงลูกเรียนหนูลำบากมาก
ลำบากเลย
อู้สุดยอดและทุเรียนก็ขายได้ปีแค่สองหมื่น
จนกระทั่งลูกจบปริญญา
แต่ปริญญาใบเดียว
ปริญญาใบ
แต่ปริญญามาใบ
อีใบยังไม่ได้อีใบไม่เอา
อีใบไม่เอา
เอาเหรอ
ลูกชายไม่เอา
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาแต่ลูกสาวอย่างเดียว
ครับ
ลูกชาย
ลำบากมากก่อนลำบากมาก
ได้ใบเดียว
คือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ขโมยใครแต่ขโมยลูกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนกันห่อข้าวต้มไปขาย
อืม
ก็ขายไม่ดีหยาดหยาดก็บอกเออมาถอดเตามา
อืม
ช่วยกันตำรวจก็เวียนเขาก็บอกอย่ายุ่งเลยทำเอาเงินให้ลูกไปโรงเรียน
อืม
ตำรวจเขาก็ไม่ควรแน่ก็คือเอาเงินให้ลูกจริงๆลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินลูกไปโรงเรียนหมดข้าวต้ม ห่อครับลูกชายเลี้ยงไก่ไว้ผมก็หลักจับไก่ลูกไปถอดเตาต่อ
เหรอ
นี่
ลูกชายพ่อไก่หนูหายไปไหน
ครับ
ไอ้หนูไม่ต้องพูดมาก็ว่า
เหรอ
นี่
นั่นแหละ
ครับ
เอาทุกอย่างเลย
เดี๋ยวระบาย
ขอให้เป็นงานแล้วได้เงินมาโดยสุจริตอะโอ้ยเอาทุกอย่าง
ช่วงลูกเรียนนี่เป็นช่วงที่เรา
ไม่มีก็ต้องมีนะ
มีก็ต้องมีนะเหนื่อย
ก็ลูกไม่ได้บอกล่วงหน้าเนี่ยว่าจะเอาเท่าไหร่
ใช่ไหม
ไม่มีก็ต้องมีไง
ไม่มีต้องมี
ต้องมี
เหนื่อยเท่าไหร่ต้องหา
ใช่
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัสร้อยคือชื่อในฝันสาร
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพลัสร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัส ร้อย
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยกับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ค่ะโบพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่สวนพริกค่ะ และตอนนี้คนที่จะมาพูดคุยกับโบแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้าของสวนพริกค่ะยืนอยู่ข้างโบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยค่ะ
ผมในรวนภูมิภกรักครับ
คุณลุงรวน
ครับ
อ่า หนูจะลิ้นพันกัน <laughs> คุณลุงคะคุณลุง ไอ้พริกเนี่ยคุณลุงปลูกปลูกแต่พริกอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะที่หนูเห็นเนี่ยหรือว่ามีปลูกอย่างอื่นด้วย
คือ ปลูกหลายอย่างครับ
ปลูกหลายอย่างนะแต่ว่าบริเวณนี้จะเป็นพริกใช่ไหมคะปลูกพริกนี่พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
อ่า ครับครับ สำหรับแปลงนี้ก็ประมาณ สามไร่ครับประมาณ
ประมาณสามไร่ปลูกพริกมาประมาณสามไร่พริกนี่คุณลุง
ครับ แต่แต่แต่แปลงอื่นด้วยก็มีแต่แต่สำหรับแปลงนี้
อ๋อแปลงอื่นก็จะมีอีกอืมคุณลุงคะรู้ไหมว่าหนูมาแปลงนี้เพราะมันมีความพิเศษอ่าหนูเห็นเห็นพริกแล้วตกใจมากค่ะเพราะว่ามันดกมากๆดกจริงๆเห็นแล้วแบบโหแดงเขียวเต็มต้นไปหมดเลยแล้วก็เม็ดใหญ่มากอันนี้เป็นเป็นพริกชนิดอะไรอะคะ
ครับ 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 พริกชี้ฟ้าครับ
พริกชี้ฟ้าทำไมมันถึงชื่อว่าพริกชี้ฟ้า
มัน มันมันมันชื่ออีกอย่างคือมันพริกจินดานะที่ตลาดเขาเรียกพริกจินดา
ทำไมอะคะ แต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือชื่อพริกชี้ฟ้านั่นเอง
มันคือเม็ดมันขึ้นข้างบนอะชี้ขึ้น
มันชี้ชี้ตั้งแต่บนฟ้าเขาก็เลยเรียกว่าพริกชี้ฟ้า
อืมแต่แต่ชื่อที่ตลาดเขาเรียกพริกจินดา
พริกจินดา
ครับพริกจินดา
พริกจินดาอ๋อมีมีหลายชื่อนะมีชื่อในวงการกับชื่อนอกวงการใช่ไหมคุณลุง
อืมครับครับคือชาวบ้านเรียกกับกับในในตลาดอืมเขาจะรู้เองเราเอาไปขายเขาจะบอกว่าโอ้นี่พริกจินดา
กับในตลาดเขาเรียก อืม อืม
ถ้าเม็ดเล็กอีเม็ดเล็กก็จินดามัน
อ๋อ
อันนี้นี่นี่นี่จินดาใหญ่
อันนี้เป็นใหญ่แล้วราคายังไงอะคะคุณลุง
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบบาท
อืม
ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ก็ถือว่าถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะคะ
มันลงมานะครับช่วงนั้นมันขึ้นไปถึงเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบอีกช่วงนี้
จะแพงกว่านี้อีกโอ้โห
ราคาตกมา
ราคาตกโหที่ขนาดราคาตกหนูก็ยังว่าดี
เพราะว่าพริกเขมรพริก พริกเวียดนามเข้า
อ๋อก็ยังมีพริกอย่างอื่นเข้ามาอีกใช่ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณลุงของคุณลุงดีอยู่แล้วดกมากๆเลยนะคะเก็บครั้งนึงเนี่ยคุณลุงเก็บพริกได้ประมาณเท่าไหร่อะคะกี่โลยังไง
ครับ มันเก็บมาหลายเดือนแรกๆก็เก็บได้ประมาณ ตกไร่ละ ร้อยกว่าโลนะครับประมาณร้อย ประมาณร้อยโลต่อต่อไร่อะ
ตอนแรกมาแล้วแล้วตอนนี้อะคะ
ประมาณนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ เนี่ยทั้งแปลงก็ประมาณร้อยโลประมาณ
โอ้โหคาดเดาด้วยสายตาได้เลยนะคุณลุงเห็นดกอย่างเงี้ยคุณลุงรู้ไหมว่าหนูมาทำไมเพราะว่ามีคนกระซิบมาบอกว่าคุณลุงอะมีเคล็ดลับเจ๋งๆด้วย
อืม
คุณลุงใช้อะไรอะคะ
ใช่พันร้อยครับ
โอ้ใช้อะไรใช้มานานยัง
ใช่มาตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วนะ
โอ้ตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วอย่างนี้ก่อนหน้าที่คุณลุงยังไม่ได้ใช้อะค่ะกับตอนที่คุณลุงใช้แล้วในความแตกต่างที่คุณลุงเห็นชัดๆเลยอะค่ะมันมีอะไรบ้างอะคะ
คือทำให้พริกโต
พริกโตเร็ว
โตเร็วแล้วก็ให้พริกดกครับ
ก็อยากให้คุณลุงนะคะฝากถึงคนที่ยังไม่ได้ใช้ พลัส ร้อยหน่อยค่ะ
ครับ คือโอกาสของเกษตรกรนะครับ เพราะว่าพันร้อยมันเกิดมาใหม่ ก็
ค่ะ
เกิดมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะคุณลุง
ครับ ถ้าท่านใดยังอยากจะใช้ก็ติดต่อที่ศูนย์
จ้ะค่ะ
อยู่ลพบุรีก็ติดต่อศูนย์ลพบุรีอยู่ที่อื่นก็ติดต่อ
ลพบุรีค่ะ ใช่
จังหวัดอื่นครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเรามีศูนย์ประจำจังหวัดนะคะ หรือว่าง่ายมากๆเลย โทรติดต่อที่ศูนย์ใหญ่เลยก็ได้นะคะที่กรุงเทพเลยก็ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยบริการดีอยู่แล้ว ยินดีรับสายตลอดเลยนะคะ ก็มีปัญหาอะไรหรือว่าจะโทรมาปรึกษาก็ได้นะคะ คุณลุงจริงๆจะโทรมาปรึกษาว่าเออมันประสบอย่างนี้อย่างนี้ก็คือก็ได้นะคะ โทรมาได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้เอ่อคุณลุงก็ฝากไปแล้วว่าเอออยากให้มาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณลุงรู้ไหมคะว่า พลัส ร้อยของเราเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างกับเกษตรกรไทย อย่างที่คุณลุงได้รับมาเนี่ย
ก็ทำให้พริก ตะเอ่อต้านทานโรคครับทำให้ให้พืช
อ่าถูกต้องเลย
ทำให้พืชโตเร็วแล้วก็ให้
ใช่
ติดเมล็ดดกครับ
ถูกต้องเลยนะคะ คุณลุงเวลาคุณลุงฉีด พลัส ร้อยกับพริกเนี่ยคุณลุงต้องป้องกันอะไรไหม
ไม่ต้องหรอกครับ
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะมันไม่มีสารพิษ
นี่ถูกต้องเลยนะคะคุณผู้ชม พลัส ร้อยของเรานะคะ ช่วยเกษตรกรอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วยลดต้นทุนนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะซื้อซื้อหลาย ๆ อย่างมานะคะคุณลุงใช้
ครับ
พลัส ร้อยขวดเดียวนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ทำตามวิธีที่ถูกต้องที่เขาบอกไว้นะคะ รับรองค่ะว่าผลออกมานะคะ ต้องเป็นผลทางด้านบวกแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าใช้ในในเกินในปริมาณที่จำเป็น
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วยลดต้นทุน พอลดต้นทุนปุ๊บรับรองค่ะว่าผลผลิตนะคะ เพิ่มเท่าตัวอย่างแน่นอนนะคะ พอเพิ่มปุ๊บเนี่ยรายได้เราก็เพิ่มใช่ไหมคะ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นที่สำคัญนะคะ ช่วยเข้าไปเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับพืชทำให้พืชแข็งแรงใช่ไหมคะคุณลุงทำให้พืชแข็งแรงพืชแข็งพอพืชแข็งแรงปุ๊บนะคะ พวกแมลงต่างๆ พวกโรคต่างๆเนี่ยก็มาทำลายไม่ได้เลยนะคะ พืชก็จะเจริญเติบโตดีนะคะ รากก็ยาวนะคะ ดูดซับอาหารได้ดีแข็งแรงแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเป็นไงคะคุณลุงน้ำท่วมขนาดนี้แล้วพริกยังอยู่ขนาดนี้ มั่นใจกับร้อยขนาดไหนคะมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
นี่ชูชูชูด้วยมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
นี่และตอนนี้นะคะพอพาคุณผู้ชมค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณของสวนข้าวโพดอ่าแต่ว่าตอนนี้นะคะ ที่สำคัญตอนนี้เจ้าของสวนยืนอยู่ข้างๆโบแล้วค่ะ คนที่จะมาตอบทุกคำถามของเรา
ครับสวัสดีครับ
เอ้ย แนะนำตัวกับเพื่อนทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับผมไพฑูรย์หอเทศครับ
คุณพี่ไพฑูรย์เป็นเจ้าของสวนข้าวโพด
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี่พื้นที่ของพี่ไพฑูรย์หมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับของลูกไร่ด้วยของผมสิบห้าไร่ครับ
ทั้งหมด สิบห้าไร่ปลูกแต่ข้าวโพดล้วนๆเลย
ครับบางทีช่วงหน้าฝนก็สลับอย่างอื่นมั่ง
อ๋อ ก็คือมีสลับอย่างอื่นบ้างแต่ว่าตอนนี้จะเป็นข้าวโพดหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วจริงๆข้าวโพดมันมีหลายชนิดไหมคะพี่ไพฑูรย์
มีหลายชนิดครับ
อย่างชนิดที่พี่ปลูกนี่เป็นอะไรคะ
มี ข้าวโพดหวานในบิกสามครับ
ทำไมต้องมีบิ๊กสามอะไรด้วยคะ
ก็มันเป็นพันธุ์ของมันนะครับแต่ก่อนจะมีบิกสิบ
ค่ะ
มีตโนดมีเจ็ดห้ามีหลายอย่าง
ค่ะ
นี่ นี่นิยมตลาดนิยมคือบิ๊กสามไอ้บิ๊กสาม
ข้าวโพดหวานนี่คือข้าวโพดที่ ที่โบเห็นเห็นทั่วไปเขาขายใช่ไหมคะที่เป็นฝักๆที่เอาไปต้มนะใส่น้ำเกลืออย่างนั้นป่ะ
ครับครับครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าข้าวโพดหวานเคล็ดลับเนี่ย พลัส ร้อยเนี่ยใช้มานานหรือยังคะ
ก็ใช้ได้ ห้าหกเดือนแล้วครับ
โบก็เลยอยากจะทราบว่าก่อนที่ยังไม่ได้ใช้อะค่ะสภาพสภาพมันเป็นยังไงบ้างอะคะก่อนที่ยังไม่ได้ใช้พลัส
สภาพมัน
100
ต้นมันจะไม่ใหญ่ครับ ต้นจะไม่อ้วนและรากก็จะไม่ค่อยเดิน
อืม
อันนี้เราตัวใช้ยาตัวนี้ก็พอดูฉีดไปได้สองทีก็เห็นผลครับ
อืมเห็นผลไวมาก
ครับ ครับ
อ่ะทีนี้พอก่อนใช้สภาพเป็นอย่างนั้นแหละแล้วแล้วแล้วพวกโรคพวกอะไรต่างๆอะคะมันก็ยังอยู่ไหม
โรคก็หายไปครับ
ไม่ดิก่อนใช้ พลัส 100อะค่ะ
อ๋อก่อนใช้พัดร้อยก็มันจะเป็นใบใบไหม้ใบลายครับ
อ่ะ
มันจะเหลือง
อ๋อ อ๋อเป็นใบไหม้ใบลายด้วยแล้วก็มีโรคด้วยใช้แล้วมันได้ผลจริงนะนี่มันมีในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ครับ ก็ ก็ความสมบูรณ์มันจะ งามขึ้นแล้วก็ใบมันจะดำขึ้น
งามขึ้น อืม
มันมันเขียวกับผิดปกติอ่ะจากที่เราเคยใช้ยาตัวอื่นก็มันไม่เหมือนตัวยาตัวนี้ยาพัดร้อย
อืม
ครับ
แล้วต้นมันโตเร็วกว่าเดิมไหมคะ
ครับต้นโตเร็วกว่าเดิมครับ
อืมแล้วแล้วใช้ พลัส 100 มาเนี่ยได้มีโอกาสเก็บเก็บผลมาหรือยัง
เก็บไปแล้วครับเก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วครับ
อืมนี่ต้องถามก่อนเลยว่าเก็บ พลัส 100 เก็บเอ่อผลที่ใช้ พลัส 100 แล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยปริมาณมันเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ครับ ก็ ถ้าไม่ได้ใช้ธรรมดาก็ไร่หนึ่งก็จะได้ตันหนึ่งแต่นี่ใช้แล้วได้ไร่ตันห้าถึงสองตัน
โอ้โห
ก็มันเพิ่มอีกเกือบเท่าตัวใช่
เพิ่มเกือบเท่าตัวเลยอือหืออย่างนี้แน่นอนเลยนะคะผลผลิตเพิ่มรายได้ก็เพิ่มใช่ไหมคะ
รายได้ก็เพิ่มครับถ้าของส่วยราคาก็ก็ดี
นี เขาเขาคิดยังไงอะคะราคาข้าวโพดอะค่ะ
ราคาอยู่ที่ความใหญ่ของฝักแล้วก็ความสวยของฝัก
ความสวยนี่ดูจากความใหญ่หรือว่าดูจากเมล็ด
ความใหญ่แล้วก็เขียวเปลือกฝักเขียวเปลือกเขียวแล้วก็หัวจะสุด
อืม อื
หัวเม็ดมันจะเต็มปลายอ่ะแบบไม่ธรรมดามันจะเป็นมีแกนจุก
ม
แต่อันนี้จะฉีดพัดร้อยแล้วแกนจะเต็ม เอ้ยเม็ดจะเต็มแกนหมด
อ๋อคือ เม็ดมันจะเต็มมันจะไม่มีแบบจุดขาวๆใช่ไหมคะอ๋อฝักมันก็เลยจะใหญ่ขึ้นเต็มสมบูรณ์
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ เต็มสมบูรณ์
อย่างนี้ก็จะราคาดีเลย
ราคาดี
อ๋อพอใช้ พลัส 100 แล้วเนี่ยก็ฝักก็จะเต็ม
ครับ
ราคาดีสมบูรณ์แล้วก็เก็บเพิ่มเก็บผลผลิตได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
ใช่ครับ
รายได้ก็เพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างนี้ก็แล้วแล้วเรื่องต้นทุนนะคะลดลงบ้างไหม
ต้นทุนก็ช่วงแต่งแต่งต้นจะช่วงได้สักแค่หัวเข่าเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยแต่งต้นแต่นี้เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเราใช้พัดร้อยแต่งต้น
ใช้อย่างเดียวเลย
ครับ
ใช้ พลัส 100 อย่างเดียวเลยโอ้โหแน่นอนแน่นอนเลย
ใช้ใช้พัดร้อยให้แต่งต้นให้เสมอกัน
อืม
ช่วงช่วงแค่หัวเข่าเราต้องมีปุ๋ยช่วงนั้นใส่แต่งต้นให้เสมอกัน
อืม
ให้ต้นมันเขียวดูสดชื่นแต่นี้เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยลดปุ๋ยตรงนั้นไปเลยใช้พัดร้อยแทน
โหแต่ต้นสูงมากเลยนะคะยิ่งบริเวณข้างหลัง
ครับ
ข้างหลังโบที่แบบยืนยืนอยู่เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวจะบังหน้าเราสองคน
ครับ
เลยต้องมายืนอยู่ตรงนี้ก่อนแต่ว่าอยากให้เห็นมากๆเลยว่า แค่ประมาณเดือนกว่าๆต้นโอ้ยมีดอกด้วยใช่ไหมคะตรงนั้น
ครับกำลังโผล่ครับ
อืมมีดอกโผล่แล้วนะคะเดือนกว่าๆถือพี่เขาบอกว่าถือว่าเร็วกว่าเดิมเยอะ
ครับ กำลังกำลัง ครับกำลังแหลม
ที่ที่ปลูกขึ้นมานะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาใกล้หมดเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับผมจะต้องล่ำลากันไปแล้วนะฮะคงได้รับคำตอบเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับเคสที่เรานำเสนอออกอากาศไปเมื่อสักครู่นี้สำหรับสองเคสด้วยกันสำหรับพี่กรณ์กนกด้วยแล้วก็น้องโบด้วยที่นำเสนอนะครับพลัดร้อยทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับวันนี้รายการเกษตรจอหมดเวลาแล้วเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมภาสกรล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ